ขบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมแบบใหม่เนี่ยไม่เหมือนขบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมแบบเก่า แบบเก่าเนี่ยจะเป็นการเคลื่อนไหวในลักษณะที่เป็นชนชั้น ต่อสู้เพื่อที่จะยึดอำนาจการปกครอง แต่ว่าขบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมแบบใหม่นี่นะครับเป็นการต่อสู้ในประเด็นที่ ไม่ค่อยเป็นการเมืองนะครับแล้วก็ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่จะไปครอบครองอำนาจการปกครองเหมือนกับขบวนการ สมัยก่อนหน้านี้นะฮะ <coughs> อย่างเช่น การต่อต้านโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ ขบวนการเคลื่อนไหวเพื่อที่จะพิทักษ์สิ่งแวดล้อมนะฮะขบวนการเคลื่อนไหวของคนกลุ่มน้อยในสังคมอย่างเช่นคนสูงอายุ กลุ่มรักร่วมเพศนะฮะกลุ่มคนพิการที่ต่อสู้เพื่อที่จะได้มี ที่ทำงานที่เรียนอย่างนี้เป็นต้นนะฮะขบวนการที่ต่อสู้เพื่อสิทธิของสตรีนะฮะแล้วก็ขบวนการต่อต้านการคอร์รัปชันซึ่งในช่วงไม่ถึง10 ปีนี้ก็กลายเป็นขบวนการที่ระบาดไปทั้งโลกนะฮะ ย้อนหลังกลับไปก่อนหน้านี้ขบวนการแบบนี้ไม่เคยมีนะครับ <coughs> ใน วันที่ 1 มกราคม 2537 นี่นะครับได้เกิดขบวนการอันหนึ่งที่เรียกว่าซาปาติสตานะครับเป็นขบวนการของชนพื้นเมืองชาวเม็กซิโกนะฮะ ได้ จัดตั้งกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติแล้วก็บุกเข้ายึดเมืองต่างๆในเม็กซิโกจำนวน 6 เมืองนะครับใช้กำลังคนพื้นเมืองเนี่ยซึ่งเป็นชาวอินเดียแดง 600 คน ร่วมกับพลเรือนอีก 3,000 คนโดยประมาณนี้ก็เข้ายึดเมืองทั้ง 6 เมืองนะฮะแล้วก็ประกาศขอ จัดการปกครองตนเองนะฮะแล้วก็ ไม่ต้องการที่จะ ได้อำนาจนะครับขบวนการนี้ได้ยึดอำนาจอยู่ประมาณ 10 ปีแล้วก็คืนอำนาจให้แก่ประชาชนไป เขาบอกว่าเขาเนี่ยเพียงแต่ต้องการให้ชนพื้นเมืองเนี่ยสามารถที่จะจัดการปกครองตนเองนะครับแล้วก็หลังจากที่ได้ 10 ปีแล้วเขาบอกเขาคืนให้ชนพื้นเมืองเพราะว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการที่ รัฐบาลเผด็จการเนี่ยมาปกครอง ชนพื้นเมืองพวกนี้นะฮะแล้วก็ การต่อสู้ครั้งนี้พวกเขาใส่หน้ากากดำ ไม่ใช่หน้ากากขาวนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าการต่อสู้ของกระบวนการทางสังคมแบบใหม่เนี่ยมักจะมีสัญลักษณ์ของตัวเองนะครับแล้วก็หลังจากที่ได้มอบอำนาจคืนให้กับประชาชนแล้วเนี่ยพวกเขาก็ยังกองกำลังนี้ยังอยู่จะไม่สู้รบนะฮะแต่จะคอยปกป้องคุ้มครองให้ชุมชนเนี่ยสามารถจัดการกับตัวเองเนี่ยได้นะครับ ในปี 1998 นี่นะครับได้เกิด การลุกขึ้นสู้ในประเทศอินโดนีเซียนะครับ 1998 เนี่ยเพื่อขับไล่ซูฮาโตลงจากอำนาจนะครับ ซูฮาโตเนี่ยครองอำนาจมาประมาณสัก 30 ถึง 32 ปีนะโดยประมาณเนี่ยก็ได้ ปกครองด้วยการใช้กำลังทหารแล้วก็ความรุนแรงนะฮะแต่ว่าใน เดือนพฤษภา 1998 เนี่ย ภาคประชาสังคมเนี่ยได้ลุกขึ้นสู้โดยอาศัยเว็บไซต์ นะเว็บไซต์ในการติดต่อกันเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยก็จะควบคุม หนังสือพิมพ์ วิทยุแล้วก็ทีวีนะฮะแต่ว่าสิ่งที่รัฐบาลควบคุมไม่ได้เนี่ยก็คือเว็บไซต์นะครับอันนี้เป็นเครื่องมือการสื่อสารสมัยใหม่ที่ทำให้สามารถระดมประชาชนเนี่ยออกมาได้เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการลุกขึ้นสู้ครั้งนี้เนี่ยนะครับผู้นำเนี่ยเป็น NGO NGO เนี่ยเป็นผู้นำของการลุกขึ้นสู้เลยนะครับซึ่งเป็นลักษณะพิเศษอันหนึ่งของขบวนการประชาธิปไตย ที่เกิดขึ้นทั่วๆในโลกในของประเทศไทยเนี่ยก็ในปี 2549 ซึ่งเดี๋ยวคุณสุริยะใสจะมาพูดถึงนี่นะครับ ก็มีการลุกขึ้นสู้ของประชาชนนะครับในการขับไล่รัฐบาลพันตำรวจโททักษิณนะครับ แล้วก็ มีการใช้เทคโนโลยีสื่อสารสมัยใหม่เช่นเคเบิลทีวีวิทยุชุมชนเว็บไซต์การถ่ายทอดสดนะฮะก็ในต่างประเทศเขาก็เรียกการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นว่า Digital Revolution นะฮะก็เป็นการปฏิวัติดิจิทัลนะครับ ในปี 2007 นี่นะครับ ก็เกิดการเคลื่อนไหว ของเครือข่าย 19 กันยาต่อต้านการรัฐประหารนะฮะซึ่งเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ของขบวนการพันธมิตรประชาธิปไตยเนี่ยมาสร้างเป็นขบวนการในการต่อต้านคมช.นะครับแล้วก็มีการเคลื่อนไหวโดยการใช้ทีวีดาวเทียมวิทยุชุมชนนะครับแล้วก็ สามารถสร้างขบวนการที่ใหญ่โตมากกว่า ขบวนการพันธมิตรประชาธิปไตยนะครับ ในมอลโดวาเนี่ยนะครับก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นเนี่ย ก็ถูกเรียกกันว่าเป็น Twitter Revolution นะฮะคือการปฏิวัติของ Twitter หรือว่าการต่อต้านที่มอลโดวานะฮะ ในเดือนเมษายน 2009 เนี่ยนะครับเมื่อมีการเลือกตั้งทั่วไปเกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่า พรรคคอมมิวนิสต์ได้รับ ชัยชนะในการเลือกตั้งนะครับแต่ว่าประชาชนเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันจะเป็นจริงเขาก็รู้สึกว่า เขาก็ลงคะแนนส่วนใหญ่ให้กับพรรคฝ่ายค้านนะครับและทำไมคะแนนมันถึงออกมาอย่างนี้นะฮะทันทีที่มีการประกาศคะแนนเลือกตั้งเกิดขึ้นเนี่ยประชาชนก็ใช้ Twitter ติดต่อกันอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ใช้เครือข่ายของการสื่อสารออนไลน์มีการใช้พื้นที่บัญชีข้อมูลภาพแล้วก็วีดิทัศน์ขยายผลนะครับ ก็เกิดการชุมนุมครั้งใหญ่นะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถจะต่อสู้ได้เหมือนกับหลายประเทศที่เกิดขึ้นนี้นะครับแต่ก็เป็นการต่อสู้ที่ได้รับความชื่นชมว่าทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางระดับโดยการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นี่นะครับ สำหรับเมืองไทยนี่นะครับก็ได้เกิดปรากฏการณ์อันหนึ่งขึ้นมาก็คือ การเคลื่อนไหวของขบวนการหน้ากากขาวนี่นะครับซึ่งผมคิดว่า รัฐบาลก็ให้ความสนใจมากเป็นพิเศษนะครับก็ให้มีการติดตามหาตัวผมได้ยินมาแว่วๆนะฮะเดี๋ยวบางทีคุณสำราญรอดเพชรอาจจะมาพูดให้ชัดเจนกว่านี้ผมก็ได้ยินแว่วๆว่าพรุ่งนี้ฮะ จะมีการชุมนุมหน้ากากขาวในหลายจังหวัดทั่วประเทศนะฮะ ผมคิดว่าขบวนการอันนี้เนี่ยนะฮะมีลักษณะพิเศษเหมือนกับขบวนการทั่วโลก การต่อสู้ด้วยการใช้เครื่องมือสื่อสารสมัยใหม่นี่นะครับไม่มีใครเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นรัฐบาลไม่ต้องไปหานะไม่มีผู้นำเกิดขึ้นนะครับ มันไม่เหมือนกับขบวนการยุคเก่านะฮะที่ยังมีผู้นำอันนี้ไม่มีผู้นำแล้วนะครับแล้วก็เป็นการเคลื่อนไหวของคนที่เขามีการศึกษารู้จักใช้เครื่องมือสื่อสารสมัยใหม่นะครับการแสดงออกของเขาเนี่ยที่ต้องใช้หน้ากากเนี่ยก็เพราะว่า มันสะท้อนให้เห็นว่าสังคม ไม่มีความปลอดภัย ถ้าสังคมปลอดภัยเนี่ยคนไม่จำเป็นต้องใส่ หน้ากากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่หน้ากากเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนให้เห็นว่าการต่อสู้อย่างเปิดเผยเนี่ยอาจได้รับอันตรายได้นะครับแล้วก็ เป็นการแสดงถึงความไม่พอใจนะครับแต่พวกเขาเนี่ยไม่ต้องการใช้ความรุนแรง แล้วก็ไม่ต้องการเห็นความรุนแรงเพราะฉะนั้น คุณเฉลิม เมื่อรับรู้แล้วอย่าพยายามยั่วยุให้เกิดความรุนแรงนะฮะ ผมคิดว่าเวลานี้คุณเฉลิมเนี่ยยั่วยุให้สังคมเนี่ยเกิดความรุนแรงซึ่งไม่ดีนะครับ เที่ยวไปกล่าวหาคนนั้นคนนี้เนี่ยอยู่เป็นรายวันนะครับการต่อสู้ของขบวนการของภาคประชาสังคมยุคใหม่เนี่ยไม่มีใครนำหรอกครับทุกคนเนี่ยสมัครใจนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเห็นข้อความแล้วทุกคนเห็นด้วยเขาก็ไปร่วมนะครับ